ยืดหลังออกยาวๆ ส่งสะโพกขึ้นไปด้านบน คว่ำหน้าท้องลงมาหาหน้าขา หลังไม่งอแบบนี้ ให้เรานึกถึงว่าเราจะเอาหน้าท้องมาหาหน้าขา ผู้ที่ตึงอยู่ก็ให้ยกส้นเท้าแล้วงอเข่าไว้ก่อน ถ้าใครไม่ตึงก็ดันต้นขาไปด้านหลังนะหลังยังคงอยู่ในแนวราบ ถ้าใครไปต่อได้ค่อยๆกดส้นเท้าลง ถึงพื้นหรือไม่ถึงพื้นไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่เน้นว่าจะต้องกดส้นเท้าลง เน้นว่าให้หลังอยู่ใน alignment ที่ถูกต้อง คือหลังอยู่ในแนวราบ หลังจะต้องไม่เป็นแบบนี้นะ คนที่หลังเป็นแบบนี้เพราะว่าแฮมสตริงตึงเลยดึงก้นให้หมดลง เพราะฉะนั้นให้เราใช้วิธีงอเข่ายกส้นแล้วกระดกก้นขึ้นแบบนี้ ย่ำเท้าอยู่กับที่ เวลาย่ำก็ให้บิดตัวช่วยนะ จะได้ยืดเส้น